สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ เข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับ รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนั่นเอง วันนี้ก็พี่ไบค์มีของเล่นนะครับ ชิ้นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มา Review ให้น้องๆดูกันนั่นก็คือ แทนแทน เขาเรียกว่าเป็นอ่าอ่าไซส์เนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นแฟชั่นสไตล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Princess Celestia and Princess Twilight Sparkle นะครับ ซึ่งเป็น Special Edition Pony นะครับอ่าในหน้ากล่องเนี้ยก็จะเขียนว่า My Little Pony Friendship is Magic นะครับ Include อ่า twelve accessories นะครับ ก็คือมี accessory ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มาในรุ่นของ Rainbow Power ทีนี้ พอเขาเขียนว่า Rainbow Power ปุ๊บ นี่แหละถึงจะต้องมา Review กันว่า Hasbro ทำไมถึงทำ Rainbow Power ให้มันดูซ้ำนะซ้ำกับรุ่นอะไรเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะบอกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็กล่องนะครับ ก็ทำมาเป็นลายเหมือนสายรุ้งก็คือเป็นคอนเซปต์ของ Rainbow Power นั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่าตัวนี้ก็คือจะออกมาเป็น Celestia ตัวแบบสีเวอร์ชันสีขาวนะครับ แล้วก็ตัว Twilight Sparkle แบบเป็น Alicorn ก็คือเป็นเจ้าหญิงแล้วนะครับ นี่อันนี้คือข้างหลังกล่อง ก็คือจับแต่งตัว คือ pony ไซส์เนี้ยอ่าจะเรียกกันว่าไซส์หกนิ้วหรือไซส์สิบห้าเซนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็คือเราจะเรียกกันว่าแฟชั่นสไตล์นั่นแหละ อย่างที่บอกไปตอนแรก โอเค เรามาลองเปิดดูกันเลยเนาะ โอ้ย วิง อันนี้เปิดง่ายแกะง่าย <laughs> ปกติแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห แกะยากยาก อ่ะ มาดู ข้างในกล่องกันเลยนะจ๊ะ ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น Twilight Sparkle นะครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่เป็น Princess Twilight Princess Twilight ก็คือจะต้องมีปีกเนาะ เพราะว่าเขากลายเป็นจากยูนิคอร์นกลายเป็นอาริคอนนั่นเอง ก็คือพวกอาริคอนคือจะมีทั้งเขาทั้งปีกนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มดูตัวที่ตัว Twilight ก่อน ตัว Twilight ปกติแล้วเดิมแรกเลยที่เขาออกมาเป็นรุ่นแฟชั่นสไตล์เขาจะออกมาเป็นรุ่นตัวนี้ ตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้จะออกมาเป็น หก นิ้วเวอร์ชันแรกเป็นแฟชั่นสไตล์ pony ของ Twilight รุ่นแรกนะครับ ก็คือเขาจะมีเอ่อมงกุฎที่ใส่เป็น Elements of Harmony หรือธาตุแห่งความปรองดองนั่นเอง แล้วก็ชุดที่ใส่ก็จะเป็นเป็นผ้าสีชมพูนะครับ แล้วก็มีเลื่อมเป็นแบบเหมือนกากเพชรสีทองนะ แล้วก็มีขน fur สีขาว นี่รองเท้าเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้คือเวอร์ชั่นแรก ซึ่งยังไม่มีปีกนั่นเอง พอทีนี้เรามาดูว่าเขาใช้โมนเดิมกับรุ่นสองของ Twilight หรือเปล่า แล้วก็จะไปดูกันถึงรุ่นสอง รุ่นสองอยู่นี่ อันนี้คือแฟชั่นสไตล์รุ่นสองนะครับ อ่า ซึ่งเป็น หก นิ้วตัวแรกที่ทำ Twilight ออกมาให้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือมีปีกแล้วก็เป็นแฟชั่นสไตล์ หก นิ้ว ซึ่งตัวนี้มาในรุ่นของ อ่า เป็นรุ่น Crystal Empire นั่นเองนะครับ ตรงตาเขาจะเป็นเพชร เห็นไหมเป็นเหลี่ยมๆ แต่ว่าถ้าตารุ่นแรกเขาจะเป็น เป็นกลมๆแบบนี้นะโอ้ยรองเท้าหลุด โอเค ซึ่ง อ่า ลูกเล่นเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันว่ามันคล้ายกับตัวนี้ยังไง แต่ว่าถามว่ารุ่นนี้ใช่รุ่นสามหรือเปล่าก็ไม่ใช่ เพราะว่าตัว Twilight รุ่นนี้ก็จะมีรุ่นที่ออกมาเป็น Exclusive Walmart ที่มาพร้อมกับ เอ่อ ชุดที่ให้ระบายสีนะฮะ ที่ว่ากล่องมันจะคล้ายๆกับกระจกของ Equestria Girl ที่มันเป็น เอ่อ Exclusive ของ Walmart ทุกคนจะเห็นดีกล่องมันจะออกสีฟ้าๆหน่อย แล้วก็เป็นใสๆขอบๆนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้ก็มีออกตรงนู้นอีก แต่ว่าตัวนั้นพี่ไบร์ทยังไม่ได้มาจ้ะ ถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะนำมา Review กันอีกทีนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมากับกระเป๋าชุด แล้วก็ เอ่อ พวกคริสตัลนะฮะ ซึ่งเอาไว้ติดกับตัวกระเป๋า ซึ่งมีกระเป๋ามาให้สามอัน แล้วก็มีคริสตัลมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน แล้วก็หวีหนึ่งอันนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โมนตาเขาก็ใช้เป็นตากลมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีกรีดอายไลเนอร์สีฟ้า อ่า แล้วก็ชุดนะครับ จะเป็นผ้าแวบๆสีทอง แล้วก็มีเป็นผ้าชีฟอง เป็นเหมือนผ้าตะข่ายเนาะ สีขาว แล้วก็ลงกากเพชรมาเป็นลายๆแบบนี้ อ่า ทีนี้รองเท้าพี่ไบร์ทก็คลับคล้ายคลับคานะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโมนรองเท้าตัวนี้คือโมนของรองเท้าตัวอะไร ว้าวชิง มาแล้ว ก็คือนี่เลย เห็นไหม เหมือนไหมเหมือนเนาะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีจากสีเหลือง ซึ่งตัวนี้จะเป็น Princess Cadence นะคะ Princess Cadence แบบ หก นิ้วเป็นรุ่น Crystal Empire เหมือนกันนะจ๊ะ ซึ่งจะมีคริสตัลมาสี่อันเหมือนกันให้เปลี่ยนใส่ที่หน้ารองเท้าครับอ่าซึ่งตรงนี้จะมีรองเท้ามาให้ จะเรียกว่าเป็นคู่ ก็คู่ยังไงดีก็คือสี่ สี่ หนึ่งเซตอ่ามีสี่คู่นะ เป็นมาให้สองเซต แล้วก็มีมงกุฎตามนี้นะจ๊ะ โอเค ก็คือโมนจะคล้ายๆเดิมเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากสีเหลืองเมื่อกี้ให้กลายเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยจะมี Tinsel หรือที่เราคนไทยเรียกกันว่าวิงวิงนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเป็นวิงวิงแบบสีขาว เป็นวิงวิงเหมือนกับพวกที่เป็น wedding wedding royal แบบ อ่าตอนเซตแรกๆของตัวสามนิ้วที่มันทำออกมาเป็นแบบวิงสีขาวๆ เราจะเรียกกันว่าวิงขาวอ่าแต่ว่าถ้าเป็นวิงสีสีแบบวิงแต่แต่ละตัววิงสีน้ำเงิน วิงสีทองพวกนั้นมันเป็น Crystal Empire อ่ะฮะ โอเค แล้วก็ตัว Twilight ตัวนี้นะครับ ตรงส่วนของปีกเขาก็จะลงเป็นกากเพชรแวบๆเงาๆมาด้วย แล้วก็จะ paint ลายที่ขาแบบนี้ นี่ สวยมากเลย สวยจริงๆ เซตนี้แล้วก็ อ่ะ มาดูกันต่อที่ตัว Celestia นะครับ คือตัวนี้มาเป็นแพ็คคู่แต่ดันให้รองเท้ามาแค่คู่เดียว เพราะฉะนั้นก็ เอ้ย เซตเดียวสิ ไม่ใช่เรียกคู่เนาะหนึ่งเซตนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสามารถเอามาสับเปลี่ยนกันได้นะครับ ซึ่ง Celestia บอกเลยว่าตัวนี้สวย มากๆนะครับ ดูเลย ตัวนี้จะมีเอ่อ paint มาที่ตานะครับ ข้างในก็ paint ด้วยนะครับ แล้วก็ paint ตรงส่วนขา ซึ่งตัวตรงส่วนขาเนี่ยสวยมากๆเลย นี่เห็นไหม ชุดนะครับก็เป็นเอ่อ เป็นผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าดิสโก้นะครับ สีทอง แล้วก็เป็นผ้าต่วนสีชมพู แล้วก็ลงลายกากเพชรสีทองนะครับ สวยมาก ซึ่งอันนี้จะใช้ เขาเขียนว่าเป็น Rainbow Power แต่ว่าคือลูกเล่นมันคือ Crystal Empire เลยก็คือ ให้คริสตัลมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม อันนะ อ๋อสี่ให้มาสี่อันเลยนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็คือเอาไว้ใส่ตรงหน้าของรองเท้า เหมือนกับตัวลูกเล่นของเคเดนเลยนะครับ นี่เหมือนกันเดะเลย ก็คือเป็นการใช้มุกเดิมใน Crystal Empire เอามาใส่ไว้ใน Rainbow Power นั่นเอง แต่ว่าตัวเอ่อ Celestia ตัวนี้ก็มี Tinsel นะครับ ทีนี้เราจะลองย้อนกลับไปดู Princess Celestia ในรุ่นก่อนๆอ่า หายากมากที่จะ รวบรวมตัวแฟชั่นสไตล์ของแต่ละตัวออกมาให้ดูกันว่าความแตกต่างมีมากน้อยอย่างไร เพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เรามาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยดีกว่า รุ่นแรกเลยของ Celestia เขาจะทำออกมาเป็นสีชมพู น้องๆจะรู้กันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัว ห้า นิ้วก็ทำออกมาเป็นสีชมพู ตัว เก้า นิ้วที่กดแล้วก็ปีกกระพือก็จะทำออกมาเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นรุ่นแรกเนี่ยถึงหลังกล่องเขาจะกลายเป็นสีขาว เขาทำเป็นสีขาว แต่ว่าตัวตุ๊กตาจริงๆทำออกมาก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งในตัวแรกตัวนี้เขาจะทำพร้อมออกมาจากกับลูน่า แต่ว่าวันนี้พี่เว็บไม่ได้เอาลูน่าออกมา Review นะครับ ก็คือเอาออกมาแต่ Celestia เพราะว่าเอาตามนี้เนาะ ไว้ลูน่าเราค่อยไปดูในเทปอื่น ซึ่งตัว Celestia ตัวนี้ทำออกมาก็คือเป็นสีขาวนะครับ ตัว Cutie Mark อยู่ด้านด้านนี้ อยู่ด้านนี้ ด้านเดียวกันกันกับตัวสีขาวเมื่อกี้ แล้วก็ มาพร้อมกับมงกุฎสีชมพูนะครับ รองเท้าสีชมพู หนึ่งเซตแบบนี้ แล้วก็ ส่วนของกระโปรงนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็ลงกากเพชรเป็นลาย สีออกเงินเงิน แล้วก็คลิปด้วยผ้าดิสโก้นะครับ สีชมพูแบบนี้ นี่ อันนี้คือแฟชั่นสไตล์ของ Celestia รุ่นแรกนะครับ พอมารุ่นสอง รุ่นสองก็จะเป็นเป็นเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็หาดูยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องๆหลายคนอาจจะมีแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เซตนี้หายากมากๆ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Exclusive เหมือนกันนะครับ รู้สึกจะเป็น Exclusive Walmart หรือ Target ไม่มันอ๋อเป็น Exclusive Target นะครับ ดูเขาเขาขีดค่าไว้ โอเค ซึ่งตัวนี้ทำออกมาเป็นคู่ เป็นเหมือนแบบว่า เป็นวอร์ดับ เป็นแบบเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้าจะใหญ่มาก แล้วตัวนี้นะครับ ก็ทำเป็น tinsel tinsel ก็คือเป็นวิ้ง วิ้งสีเดียว วิ้งแบบเดียวกับเซตเมื่อกี้เลยก็คือวิ้งขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ accessory มากมายเลย เราจะมาเน้นที่ตัว Celestia กันก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือตัว Celestia นะครับ ในกล่องก็จะมาพร้อมกับกระจกครับ แล้วก็มีกิฟต์หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน แล้วก็เป็นกิฟต์ผมอีกหนึ่งอัน มีหวีหนึ่งอัน แล้วก็มีตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบว่าเหมือนสายที่เป็นคาถาหนึ่งอัน มงกุฎหนึ่งอัน แล้วข้างในถ้าสังเกตดีๆมันจะมีชุด ซึ่งชุดอาจจะสีคล้ายๆกับตัวแรกที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวชุดอันนี้มันจะใหญ่แล้วก็อลังการกว่า มันจะแบบอลังการอ่ะ เออ แต่ว่าอันนี้พี่ใบไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนของข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นเก๊ะ ซึ่งดึงออกมาเก็บพวก accessory เนี่ยเข้าไปในกล่องได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเล่นกับกล่องนี้ได้เลย นะ พอเล่นเสร็จเราก็สามารถที่มันรู้สึกว่ามันจะพับเก็บปิดได้ อ่า ส่วนลูน่านั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยไป Review กันในเทปอื่นนะจ๊ะ โอเค พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บ ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเด็กๆถามเข้ามาเยอะว่าทำไม Celestia รุ่นแรกถึงทำออกมาเป็นสีชมพู มันเหมือนกับว่าตอนแรกสีขาวมันจะดูเขลอะจะดูเลอะมั้ง หรือไม่ก็ทางบริษัทเขาคงมีเหตุผลว่า เออทำไมเด็กถึงชอบสีชมพูอะไรเขาก็เลยคงทำเป็น Celestia ในเวอร์ชั่นของสีชมพูออกมาก่อนนะครับ ซึ่งตอนนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า prototype prototype ก็ก็คือม้า pony ของแท้ที่ทำออกมาแล้วมันเพี้ยนจากเดิมอ่ะ เออ มันคือบางทีอาจจะแบบ cutie mark ตัวนั้นไปใส่ตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าแบบที่ยังไม่ใช่ของปลอม อันนี้มันจะ advance ถึงขั้นแบบว่าต้องคนที่ดูเป็นจริงๆว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ของปลอมนะ อ่า แต่ว่าถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวนี้เวลาเราเห็นปุ๊บ อุ้ย Cutie Mark ไม่ใช่ อุ้ยตาของ Rainbow Dash ไม่ใช่แบบนี้ เราก็จะรู้เลยว่าอันนั้นคือของปลอม แต่ว่าอันเนี้ยมันมันสับเหมือนกัน แต่มันสับแต่เป็นของแท้ซึ่งดูยากมากๆ แต่ว่าสมัยเนี้ยหาซื้อไม่ได้แล้ว เพราะตัวพวกนั้นก็จะเป็นของ rare เป็นของหายาก แล้วไว้วันหลังพี่ไบร์ทได้ตัวไหนมาที่มันเป็นของแท้แต่มันเป็น prototype พี่ไบร์ทจะเอามา Review ให้ดูกันนะครับ ซึ่ง เซเลสเทียสีขาวเนี่ยเคยออกเป็น prototype หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง มันจะออกมาตอนแรกออกมาเป็นเป็น rarity เป็น rarity แต่มีปีกมีเขา อ่าซึ่งมันเป็นโมนของเซเลสเทีย แต่เป็นตัว rarity แต่ตัวนั้นพี่ไบร์ทไม่มีนะครับ ตัวนี้ที่พี่ไบร์ทได้มาก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็คือเป็นเซเลสเทียสีขาวเป็นแฟชั่นสไตล์ซึ่งหายากมากๆ เมื่อก่อนใน eBay เออในสมัยประมาณปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ย ตัวนี้ราคาเคยขึ้นสูงไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยด้วยซ้ำคือมันแพงมากๆ พี่ไบร์ทเคยอยากได้มาก แล้วพี่ไบร์ทก็ได้มาในที่สุดนะครับ ก็คือค่อนข้างอาจจะของของพี่ไบร์ทคือพี่ไบร์ทอยู่กับมันมาประมาณสองปีนะ สีมันก็เริ่มแบบ เริ่ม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 เขรอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่ไบร์ทก็วางไว้ ท่ามกลาง ฝูงม้าในโพนี่วิวเออ แต่ว่าตัวนี้ตอนพี่ได้มาพี่ดีใจมาก ดีใจมากคือแบบ มันเป็นสีขาว แล้วไม่ไม่ไม่มีแบบพวกลวดลายที่ว่าเป็นรุ่นอะไรก็คือมันเป็น prototype ที่โรงงานของตัว Hasbro ที่เป็นลิขสิทธิ์เนี่ยเขาทำออกมา อ่า ก็คือทุกอย่างถูกหมดเลย แต่เป็น Celestia รุ่นสีขาว อืม ตัวนี้จัดว่า rare มากๆ คือมันหายากมากๆ พอมาเป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะเขาก็ออกอีก ออกอีกมาในรุ่นของตัวนี้ก็คือเป็น Exclusive Walmart นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีลาย ลาย paint ที่ที่ปีก ซึ่งตัวนี้พี่ใบยังไม่ได้มาแบบเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวนี้พี่ใบได้มาเป็นกล่องแล้วพี่ใบจะ Review ให้ดูพร้อมอีกทีกับตัวลูน่าที่บอกว่าจะ Review ให้ดูนั่นเอง เพราะว่าตัวรุ่นนี้จะออกมาพร้อมกับลูน่านะครับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวพี่ใบค่อยไปอธิบายถึงลูน่าตัวนู้นในเทปที่ลูน่าของรุ่นนี้มานะจ๊ะ ซึ่งก็อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเฉยๆว่าโอเคพอมันออกออกจริงๆแล้วมันทำลวดลายมาในรุ่นของ Rainbow Power เป็น Exclusive Walmart อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเติมแต่งสีสันลงไปบนตัวให้มากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี tinsel หรือไม่มี wing ที่ผมนะครับ มีแต่เนี่ยลายตรงปีกซึ่งมีลายสองข้างเลย และแน่นอนของ Hasbro มันจะมี Cutie Mark ข้างเดียวเนาะ โอเค มาดูถึงตัวที่ โอเค มาถึงกลับมาที่ตัวนี้ จากตัวนี้ก็คือนี่เห็นไหมมันจะมีผม tinsel แล้วก็ ก็คือมีลาย paint ตามที่พี่ใบได้บอกไป ตัวปีกเขาก็จะใส่ wing แวบๆมาด้วยแบบนี้เนาะ เห็นไหมมันจะแวบๆว้าว หล่น <laughs> โอเค อันนี้ก็ จะมาพร้อมหวีด้วยนะครับ แล้วก็มีกิ๊บอีกสามอัน เมื่อกี้เขาบอกว่าหน้ากล่องบอกว่ามีอุปกรณ์มาครบ สิบสอง ชิ้น เราก็จะมานับกันว่ามันมีครบ สิบสอง ชิ้น อย่างที่ตัวบริษัทเขาได้กล่าวอ้างไว้หรือเปล่า มานับกันเลย มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แล้วก็รองเท้าอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด บวก สี่ เป็น สิบสอง ใช่หรือเปล่า อันนี้ อันนี้ถือเป็น อันนี้ถือเป็น wardrobe เนาะ ถือเป็นเสื้อผ้าเนาะ ไม่นับรวมใน accessory ก็คือเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้ารวมชุดด้วยก็เป็น สิบสาม สิบสี่ โอเค ครบจบนะจ๊ะ อ่า น้องๆก็ ลองตามหาเซตนี้กันดูนะครับ พี่ไบร์ทว่ามันเป็นเซตที่ สวยมาก เพราะว่าหนึ่งเลยคือ Twilight อ่ะกรีดอายไลเนอร์เป็นสีฟ้า นะฮะ พวกที่ Twilight กรีดอายไลเนอร์เป็นสีฟ้าพวกนี้มันก็จะเป็นพวกเซต exclusive อยู่แล้ว มันเป็นเซตหายากอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ในกล่องหน้ากล่องเขาก็เขียนว่าเป็น Special Edition Pony นะครับ นี่ แล้วตัว Celestia ก็ paint ได้สวยมากๆเลย อีกอย่างคือถ้าเกิดว่าน้องๆจะรอเซตนี้ก็คืออันอย่างเงี้ยมันมันมีแบบขายหลุดก็มีนะครับ แต่ว่าถ้ารอเป็นกล่องเนี่ย มันจะมีขายเฉพาะที่อเมริกาหรือตามร้านค้าที่แบบนำเข้าเท่านั้นนะครับ ตัวในห้างในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันของไทยเนี่ยจะไม่ได้นำเข้าเพราะว่ามันเป็น Exclusive ที่วางขายเฉพาะห้างนั้นๆที่อเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย ต้องรีบจับจองหาจับจองกันอย่างด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ Celestia ที่เป็นตัวสีขาวนั่นเอง เพราะว่าไม่งั้นน้องๆจะได้แต่ตัวที่มันเป็นสีชมพูเนาะก็พี่ใบก็อยากให้น้องๆได้ตัว Celestia ที่มันสีตรงกับในกระในการ์ตูนนั่นเองนะครับ ก็ยังไงลองไป สอหาดูเนาะหรือถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ PONYTHSHOP นะครับ ทั้ง Line Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันเลยว่า PONYTHSHOP หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด สอง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ นั่นเอง แล้วก็ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ น้องๆอย่าลืมหากิจกรรมยามว่างนะครับ ที่ทำแล้วเกิดประโยชน์นะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะครับ หรืออ่านหนังสือของเทอมต่อไปที่จะเรียนนะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกันในเทปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย